มันเริ่มต้นจากความตั้งใจธรรมดา บริษัทซอฟต์แวร์ชื่อ MicroStrategy ต้องการป้องกันเงินสดจากเงินเฟ้อในปี สองพันยี่สิบ แต่ ห้า ปีผ่านไป ณ วันนี้ MicroStrategy กลายเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลก ด้วยจำนวน หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด bitcoin คิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดสามแปด ล้านล้านบาท บริษัทเดียวถือทุนดิจิทัลมากกว่าหลายประเทศรวมกัน และกำลังดูดเงินจากระบบการเงินแบบเดิมอย่างช้าๆ แต่ทรงพลัง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับ bitcoin แต่มันคือโครงสร้างทุนโลกที่กำลังเปลี่ยนขั้วแบบที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทันรู้ตัว เพราะแม้แต่แวนการ์ดบริษัทจัดการสินทรัพย์อันดับสองของโลก ที่เคยบอกชัดว่าไม่เห็นด้วยกับ crypto แต่วันนี้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ MicroStrategy ไปแล้ว โดยไม่เต็มใจ แต่จำเป็นต้องทำ เพราะโครงสร้างของตลาดทุนแบบ passive บังคับให้พวกเขาต้องถือหุ้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามน้ำหนักในดัชนี และนี่คือสิ่งที่ไมเคิลเซเลอร์เข้าใจเร็วกว่าคนอื่น เซเลอร์ไม่ได้มอง Bitcoin แค่เป็นสินทรัพย์ เขามองว่ามันคือทุนบริสุทธิ์หรือ Pure Capital ไม่มี ซี อี โอ ไม่มีโรงงาน ไม่มีความเสี่ยงจากการเมือง ไม่มีค่าเงินใดผูกอยู่ ไม่มีใครหยุดคุณจากการส่ง bitcoin จากเบลเยียมไปโบลิเวีย ตอนตีสองของวันอาทิตย์ ไม่มีวันหยุด ไม่มีตลาดปิด ไม่มีข้อจำกัดการเข้าถึง มันคือทุนที่ไม่ขึ้นกับใครเลย และเข้าถึงได้จากทุกคนบนโลก แล้วเขาทำยังไง แทนที่จะรอให้นักลงทุนเปลี่ยนใจ เขากลับสร้างโครงสร้างที่ดูดเงินแบบอ้อมๆ เซเลอร์ใช้ MicroStrategy กลายเป็นสะพาน เปลี่ยนบริษัทซอฟต์แวร์ให้กลายเป็น อี ที เอฟ ที่ถือ Bitcoin โดยไม่ใช้ชื่อนั้น ทุกครั้งที่นักลงทุนซื้อหุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ คือการเพิ่มแรงซื้อ Bitcoin ทุกครั้งที่ราคาหุ้นเพิ่มกองทุนแบบ passive ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักในพอร์ต และวงล้อ Flywheel เริ่มหมุน ข้อมูลล่าสุด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า บอกชัดเจน MicroStrategy ถือ Bitcoin หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ btc เอ็น เอ วี อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สองจุดสามแปด ล้านล้านบาท และมี Market Cap ของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราว สามจุดห้าเก้า ล้านล้านบาท นั่นหมายความว่านักลงทุนกำลังยอม จ่ายแพงกว่ามูลค่า btc จริง เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าถึง Bitcoin ผ่านบริษัท และนั่นคือเบี้ยประกันที่เกิดจากการที่หลายกองทุนไม่สามารถซื้อ btc ได้โดยตรง ในขณะเดียวกัน บริษัทดั้งเดิมทำตรงข้าม บริษัทเทคซื้อคืนหุ้น ธนาคารเพิ่มปันผล ทุกอย่างดูเหมือนดี แต่จริงๆ แล้วพวกเขากำลังคืนทุนกลับให้นักลงทุน ลดน้ำหนักของตัวเองในดัชนี ลดแรงดูดทุนในอนาคต เซเลอร์เรียกสิ่งนี้ว่า บริษัทแบบเก่ากำลังสละทุน บริษัทแบบใหม่กำลังดูดทุน ไม่ใช่แค่ MicroStrategy ที่ได้ประโยชน์ แต่คือ Bitcoin เองที่เริ่มเข้าสู่ระบบทุนโลกอย่างถูกกฎหมาย แล้วเข้ามาได้ยังไง ก็ผ่านทางหุ้น ผ่านทางพันธบัตร ผ่าน Retirement Fund แม้คุณจะไม่ชอบ Bitcoin แม้กฎหมายของคุณจะห้ามซื้อมัน แต่ถ้าคุณถือกองทุนดัชนี คุณก็อาจถือ btc ผ่าน MicroStrategy ไปแล้ว โดยไม่รู้ตัว ไมเคิลเซเลอร์มองว่า ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า Bitcoin จะโตเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โตแค่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี เพราะ Bitcoin ตัดความเสี่ยงที่หุ้นไม่สามารถทำได้ ไม่มีโรงงานจะระเบิด ไม่มี ซี อี โอ จะลาออก ไม่มีภาษีนำเข้า หรือสงครามในอิหร่าน มันคือทุนที่ไม่มีธงชาติ มันคือระบบเงินที่ไม่มีคนควบคุม และมันคือโครงสร้างที่ไม่มีวันหยุด เรากำลังยืนอยู่ตรงกลางของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ตลาด crypto แต่มันคือโลกการเงินทั้งหมด ถามตัวคุณเองอีกครั้งว่า คุณเข้าใจว่าทุนทำงานอย่างไรในปี สองพันยี่สิบห้า คุณพร้อมหรือยังที่จะอยู่ในโลกที่ทุนวิ่งเร็วกว่าเวลา โลกที่กองทุนยักษ์ใหญ่กำลังถือครองสินทรัพย์ที่พวกเขาไม่เข้าใจเพียงเพราะโครงสร้างบังคับให้ถือเลยจำเป็นต้องถือ และโลกแบบนั้น ไม่รอให้คุณเข้าใจก่อนจะเปลี่ยน ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.